แหนมตุ้มแหนมตุ้มพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ 1 กิโลพี่น้อง สาวอีสานเฮ็ด1 กิโลจ้ะ สวยไหมจ้า เฮ็ดกินเองง่ายๆจ้ะพี่น้อง ทำกินเองง่ายๆทำขายก็รวยค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวอีสานพาแซ่บจ้า มื้อนี้บ่ได้กินโชว์นะจ้า มื้อนี้จะพาเพื่อนๆมาเฮ็ดแหนมตุ้มจ้า เฮ็ดแหนมตุ้มกินเองจ้าพี่น้องจ้า เนื้อหมูบด เนื้อหมูบด1 กิโลจ้า แล้วก็มีหนังหั่นฝอยต้มสุกแล้วจ้า กะกาประมาณ400 กรัมนี่จ้าพี่น้องถ้วยใหญ่นี่ สาวอีสานใส่หมดเลยจ้ะ ก็จะมีกระเทียมจ้า กระเทียมแล้วก็ข้าวเหนียวจ้ะ เกลือค่ะพี่น้อง แล้วก็มีถุงเนาะจ้า บ่มีตองสาวอีสานก็เคยลงคลิปไว้แล้วล่ะจ้า สาวอีสานใส่ถุงเนาะเฮ็ดแหนมตุ้มเนาะจ้า อุปกรณ์ที่เราต้องใส่ก็มีกรรไกรพี่น้อง กรรไกรเอาไว้ตัดเนาะจ้า ก็มีหนังยางจ้าพี่น้อง อาจ้า มาเริ่มลงมือเฮ็ดกันเลยจ้าพี่น้องจ้า จ้า สาวอีสานจะใส่หนังหมูลงไปก่อนเนาะจ้าเนาะ ใส่หนังหมูลงไปแล้วก็ขยำคนคลุกเคล้าให้หนังหมูกับเนื้อหมูเข้ากันก่อน เราจั่งจะมาใส่ส่วนผสมนะจ้า ลงมือกันเลยจ้า นะจ้า คลุกเคล้าจ้า คลุกเคล้าหนังหมูกับเนื้อให้เข้ากันเลยจ้า หนังหมูก็แล้วแต่ความชอบนะจ้า เอาตามใจฉันเลยจ้า ผู้มักกินหนังหมูก็ใส่หลายใส่น้อยได้เลยจ้า สาวอีสานมักกินใส่หนังหมูหลายๆแซ่บจ้าพี่น้อง สาวอีสานก็ใส่หลายจ้าพี่น้อง ถ้วยหนึ่งใส่หมดเลยค่ะ เกือบครึ่งโลนะจ้าพี่น้อง จ้ะ จะประมาณนี้จ้ะ พอคลุกเข้ากันดีแล้วนะจ้าก็ใส่ข้าวลงไปเลยจ้าข้าวเหนียว เอา ซาวน้ำนิดนึงเนาะจ้ามันจะได้บ่เป็นก้อนพี่น้อง ซาวน้ำก่อน จ้า ใส่เกลือลงไปเลยจ้า เกลือกะกะเอาค่ะ ประมาณนี้แหละจ้า เนื้อหมูครึ่งกิโลเนาะเอ้ยเนื้อหมู1กิโลนะจ้ะ กะเอาค่ะอย่าใส่เข้ม ก็จะอยู่ประมาณ2ช้อนชานี่แหละจ้ะ2ช้อนชากาแฟเฮานี่ ตามด้วยกระเทียมเลยจ้า บ่มีสูตรตายโตเนาะจ้าสูตรสาวอีสานกะเอาเลยจ้ะ ลงมือขยำเลยจ้ะ สาวอีสานบ่ใส่ อันผงปรุงรสบ่ใส่รสดีเนาะบ่ใส่ผงแหนมพร้อมจ้ะเฮ็ดแบบธรรมชาติธรรมชาติจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่มีสารเคมีหยังทั้งนั้นจ้ะ เฮ็ดกินเองพี่น้อง คั่นขยำเลยเด้อจ้ะ นี่จ้าข้าวถ้าเฮา คั่นบ่ดีบ่ทั่วมันจับกันเป็นก้อนนะพี่น้อง ขยำไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะจ้ะขยำจนเหนียวเลยค่ะ ถุงมือก็ใหญ่พี่น้องจ้ะ <laughs> ถุงมือใส่ใหญ่โพด ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วจ้ะ แต่ถ้าจะมาปั้นเป็นก้อนเนาะจ้ะพี่น้อง ปั้นเป็นก้อนไว้เลยจ้าเวลาเฮาห่อก็จะ เอาลงถุงง่ายจ้ะพี่น้องจ้ะ ก้อนใหญ่ก้อนน้อย ปั้นได้ตามใจ มักเลยเด้อจ้ะ ก้อนใส่สารห่อก้อนประมาณนี้จ้ะ ปั้นไว้นะจ้ะ ปั้นแล้วเราจังมาใส่ถุงมันก็ เร็วพี่น้องจ้ะ อยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะพี่น้อง เฮ็ดกินเองง่ายๆเลยจ้ะ อยากกินแหนมกะห่อกินเองบ่มีตองกะเฮ็ดแหนมตุ้มเอาดัดแปลงเอาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดก้อนใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องจั่งแล้วง่าย <laughs> เฮ็ดกินเองบ่ได้เฮ็ดขาย ปั้นได้สบายสบายเลยค่ะ อันใดมันจะเสร็จไว เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า มาใส่ถุงกันเลยจ้า สาวอีสานจะใส่พริกลงไปนำเนาะจ้า มาใส่ถุงกันเลยจ้าพี่น้อง ใส่ถุงเลยจ้าพี่น้อง ตัดเศษที่ส่วนยาวๆออกไปเนาะจ้า เวลาห่อมันก็จะได้ห่อง่ายพี่น้อง จ้ะ เอาไว้พอดีพอดีตรงก้นถุงแบบนี้ละจ้า จ้ะ สาวอีสานก็จะใส่พริกลงไปนำเนาะจ้าเนาะ จ้ะ หัดเลยจ้า เฮ็ดง่ายๆจ้ะ แหนมตุ้มทำกินเองง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ เศษปลายยาวๆเนี่ยเราก็ตัดออกจ้ะพี่น้อง ก็จะเหลือประมาณนี้เนาะ ใส่พริกลงไปแซ่บพี่น้อง สาวอีสานมักกินจ้ะ ลางคนมันก็บ่ใส่พริกเนาะจ้ะเนาะ จ้า ห่อไปเรื่อยๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า ได้เกือบ20ถุงจ้ะโลหนึ่ง ใกล้เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า ปกติสาวอีสานเฮ็ดอันครึ่งกิโลจ้ะ แต่รอบนี้จะเฮ็ดไปฝากน้องสาวนำจ้า วันจันทร์นี้น้องสาวจะมาจ้ะ ก็จะเฮ็ดฝากเพิ่นนำเนาะ เฮ็ดกินเจ้าของนำ ห่อนี่ห่อตรงกว่าหมู่พี่น้อง ห่อบ่เท่ากัน บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะ ทำกินเองไม่ได้ทำขาย ขนาดไม่ต้องเป๊ะก็ได้เนาะ มาเด้อจ้า มาห่อแหนมตุ้มใส่สาวอีสานจ้ะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้า แหนมตุ้มจ้า แหนมตุ้ม แหนมตุ้มพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ 1 กิโลพี่น้อง สาวอีสานเฮ็ด 1 กิโลจ้ะ อย่าลืมนะจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอีสานพาแซ่บเด้อจ้า